That's me, 멋진 내가 왔으니 해결해줄게 너의 걱정 말지. Pass me, 멋진 내가 왔으니 MIC를 넘겨 준비됐으니 RRS is gonna rock your house. The rock and roll is gonna rock your house. RRS is gonna rock your house. Check it out.
Tears that you've been crying,
โอ้ยินดีต้อนรับ
you've been Through your eyes I can see the passion, locked away when for aggression, to a state of non-existence. Living life save you wanting, bass bumps into you something, makes you feel like so alive. If only every day you would thrive. On the melody that I ain't fading, and your body fantasies are laden. Close your eyes and let me hear. Oh, it's just what you see.
Shining like a star, baby, shining like a star. Shining like a star, baby, everything you are so sexy.
I'm gonna touch your body and make you shake and sweat. I'm gonna touch your body and make you so damn wet. I'm gonna touch your body and listen to your
ขณะนี้รถไฟกำลังมา ผู้โดยสารทุกท่านกรุณาถอยหลังไป1ก้าวด้วยค่ะ
คุณปู่คะ โซราจะไปตามหาความฝันของตัวเองค่ะ หนูก็รู้ว่าอีกไม่นานแขกจะมาพักกันเยอะและงานก็จะยุ่งขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่ตอนนี้การเรียนต้องล่าช้าไปอีก1 ปีไง สัญญาที่มีไว้กับคุณพ่อ หนูไม่อยากผิดสัญญาคุณปู่คงเข้าใจนะคะ ตอนหนูไม่อยู่เนี่ยอย่าดูทีวีจนดึกเกินไปล่ะ อย่าดื่มเหล้ามากด้วย อย่าอารมณ์เสียบ่อยด้วยนะคะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพ รักมากเลยค่ะ คุณปู่ ทำให้ได้นะยูโซรา
สวัสดีค่ะท่านสมาชิก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านสมาชิกครับ ไปเถอะ
ฉันไปนะ
มาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะท่านสมาชิก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มินจอง
เอ้ามาแล้วเหรอ ไม่รู้ฉันทำแบบนี้มันถูกหรือเปล่าสิ
ขอบใจนะมินจองฉันพึ่งเธอได้จริงๆอ่ะ
เชอะ
นี่ ตอนฉันไม่อยู่นะอย่าเอาแต่คิดเรื่องผู้ชายดูแลคุณปู่ฉันให้ดีๆล่ะ
ดูแลตัวเองก่อนเถอะนะ อย่าเอาแต่เพ้อเจ้อแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกับผู้ชายในฝันอย่างเดียวล่ะเข้าใจมะนี่ถ้าเป็นฝรั่งแล้วก็ไม่เป็นไรขอให้หน้าตาหล่อก็พอใช้ได้แล้วเข้าใจหรือเปล่าเล่า
ฉันจะไปเรียนหนังสือนะผู้ชายอะไรกัน
แน่แน่ นี่ฉันน่ะไม่รู้เรื่องที่เธอจะไปออสเตรเลียเลยนะไม่รู้จริงๆนะถ้าปู่เธอรู้ฉันเป็นคนจองตั๋วให้แล้วก็ฉันตายแน่เลยอะ
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยว Sport Center ค่ะ อ๋อที่อยู่ที่เนี่ยเหรอคะ คุณคะขอโทษนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะค่ะ ฮัลโหล
นี่โค้ชจังนะเอารายชื่อห้องบีมาให้ด้วยตอนนี้เลย
คือตอนนี้ทุกคนไปทานข้าวกันหมดแล้วแล้วค่ะเหลือฉันคนเดียวก็เลยไปไม่ได้
ตอนมาน่ะซื้อน้ำส้มมาด้วยนะ
ไอ้เบือกเอ้ย คิดว่าตัวเองเป็นหัวหน้าฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
ฮะ อ๋อ
เฮ้ยวันเนี้ยตอนฉันต้องโดนไล่ออกจากที่นี่แล้วก็ฉันต้องเอาเรื่องมันแน่นอนเลยอ่ะ
นี่ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆรับโทรศัพท์ก่อนสิ
เฮ้ย ที่อยู่ที่นี่เหรอ เอาเรื่องมันตอนนี้เลยดีไหมเนี่ย เฮ้ย ต่อให้ถูกไล่ออกแล้วก็หาค่าเทอมให้มินสิกไม่ได้นะฉันก็จะเอาเลือดหัวมันออกให้ได้เลยคอยดูสิ
อ๋อ ฮะ นี่
เฮ้ย
ฉันจะเอาไปเองนะเธออุตส่าห์จองตั๋วเครื่องบินให้ฉันแล้วนะนี่
ถอยไปถอยไปนะถอยไป เฮ้ย เฮ้ย ถอยไป
ถือไว้ให้ดีๆล่ะฉันจะไปเองนะนี่ต้องมาส่งอะไรเหรอ ฮะ
โอ๊ย
ตีน้ำให้แรงๆหน่อยสิครับฮะ โถ่ยกก้นขึ้นมาทำไมล่ะครับต้องอยู่ใต้น้ำสิบอกว่าอย่ายกสูงยังไงล่ะครับอย่างงอเข่าด้วย
อุ้ยโคซี่ดุจริงๆอุ้ย
นี่คุณป้า
ฮะ
ไม่ใช่แบบนี้
แล้วยังไงล่ะ
ยืดแขนหน่อยสิครับฮะ
อ้าวยืดอ่ะยืด
มองที่ผม แล้วก็ดำลงไป
อ่ะดำอ่ะยืดอ่ะดำ
ยืดแขนแบบนี้สิครับฮะ
อุ้ยอุ้ย ฉันก็รู้เหมือนกันนะคะแต่ทำไม่ได้นะคะคุณ
บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้ลดน้ำหนักมาจะได้ว่ายน้ำเก่งๆยังไงล่ะครับ
ว่าฉันอ้วนอีกเดี๋ยว
แขนขามันหนักเกินไปจะไปไหนไม่ได้เลยนะครับ
แหม
ต้องยืดให้สุดๆหน่อยสิครับสุดๆนะ
เกินไปแล้วนะว่าฉันอ้วนนะ
คือนี่
ทำไมช้าแบบนี้เล่า บอกให้มาก็รีบมาสิ อะไรกันเนี่ย ไม่ใส่น้ำแข็งอย่างนั้นเหรอไปเอามาใหม่เลย
ฮะ
อาจารย์จัง
นี่คุณ
ที่ผ่านมาฉันพยายามทนแล้วนะคะแต่ว่ามันเกินไปหน่อยแล้ว
ผมพูดอะไรผิดอย่างนั้นเหรอครับเรื่องที่ว่าทุกอย่างลอยบนน้ำได้นั่นน่ะมันไม่จริงหรอกนะครับถ้าหนักเกินไปนะมันไม่ลอยในสระว่ายน้ำได้หรอกนะครับที่นี่ไม่ใช่ทะเลนะครับ
พูดอีก โอ้ได้ถือว่าฉันอ้วนแล้วกันแต่มีอาจารย์ที่ไหนมาพูดกับลูกศิษย์แบบนี้ไม่เกรงใจกันเลยฮะ
ใช่ ใช่ไม่เกรงใจกันเลย
นั่นสิน่าโมโหจริงๆแหม
ทำเกินไปแล้วนั่นน่ะ
เรื่องนั้นน่ะยังไงก็ช่างเถอะ
คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน เดี๋ยวเหอะ
แต่มาว่ายน้ำเพื่อลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอครับแล้ว มาออกกำลังกายแป๊บหนึ่งแบบนี้เนี่ย
หลอกเขาหลอกปากเสียจริง
แล้วก็ไปกินข้าวกลางวันกันเยอะแยะขนาดนั้น แล้วจะลดน้ำหนักได้ยังไงกันล่ะครับโธ่
อย่าไปยอมนะ
มันประสาทหรือเปล่าเนี่ย
ดีแม่หนูดี ด่าเลย
ว่าไงนะ
ทำไมต้องดูถูกผู้ใหญ่แบบนั้นด้วย ที่นี่มีใครอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่าฮะ มีแต่อายุมากกว่าคุณทั้งนั้นน่ะคุณป้าคะย้ายไปที่อื่นเลยค่ะไม่ใช่ว่ามีที่นี่สระว่ายน้ำที่เดียวนี่คะย้ายเลยค่ะ
จริงด้วย ย้ายพูดถูกแม่หนูย้ายเลยไม่ต้องอยู่แล้วไปตัดสินใจวันนี้
ใช่ พูดเลย ย้ายกันเถอะ
เฮ้ยนี่
ใช่
ไปเลย
ทำเป็นใครกันเนี่ย
ทำไม
ตัวซวยมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวซวยเหรอ
เดี๋ยว
เอ้ยได้ตีเลยสิ
โดนแน่ เฮ้ย
ตีเลยตีสิ
เดี๋ยว เฮ้ยหล่น
นี่
เฮ้ย
ส่งน้ำหน้าลุมเลยไหมลุมเลยไหม
ใจ
นี่
เฮ้ย
สมน้ำหน้าอวดเก่งดีนัก
นี่ ดุนัก นี่จะไปไหนแล้วมานี่เลย
โอ๊ ย หายใจไม่ออกมันใช่เดี๋ยวปล่อยมัน
น้ำหน้า
ไม่ยอมก็ไม่ยอมปากดีนักดุนักเหรอ
โอยจะหนีนะ เฮ้ยจะทำอะไรกันเล่า
นี่แน่
บอกว่าอย่าหนีกันเล่า หยุดนะหยุด
จะไปไหนลงมานี่ก่อนมานี่
เฮ้ยจะทำอะไร
มาเลย
จะไปไหนหรอก
เดี๋ยว
มาเลย
ดึง
พวกสมาชิกมาร้องเรียนกัน ถ้าอาจารย์จังไม่ถูกไล่ออกพวกเขาจะยกเลิกการเป็นสมาชิก
ไหนบอกว่าจะเลิกไงครับ ผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนี่ครับ ผมเหมาะกับฝ่ายการตลาดหรือฝ่ายโฆษณานะครับ
แต่ว่าสาขาที่คุณเรียนมามันไม่ตรงกันแถมประธานก็สั่งให้เริ่มทำงานจากตำแหน่งอาจารย์อีกด้วยนะครับ แล้วคุณยังใช้เส้นสายเข้ามาทำงานและก็ถูกร้องเรียนถึง3 ครั้งด้วยกันแบบนี้พะโถ ผมเองเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง
เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่มีที่ไปนี่ครับ ขอบคุณมากเรื่องที่ผ่านมา อ๋อใช่ คิดว่าจะได้ย้ายแผนกก็เลยทำขึ้นมานะครับ ถือไปก็หนักมือเปล่าๆเนี่ย เอาไว้ดูเล่นก็ได้นะครับ
นี่ทำของแบบนี้ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย แผนการดึงลูกค้าเหรอ
อีก3 วันก็เปิดเรียนแล้วนี่ เธอมีเวลาหาที่พักได้ทันเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะฉันห่วงเธอมากกว่าเนอะทำงานกับไอ้คนห่วยแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย
ใช่แล้วหน้าตาก็ดีหรอก แต่พอพูดเมื่อไหร่นะกลายเป็นคนห่วยแตกไปเลย
เห็นทีแรกก็รู้ว่านิสัยไม่ดี โฮ้ยน่าจะเหยียบหัวให้แบนตันอยู่ในสระนั่นเนี่ย
<laughs> นี่ดีแล้วล่ะฉันกลัวว่าเธอเนี่ยจะร้องไห้ตอนอยู่ต่างประเทศซะอีกนะสิ ต้องทำให้เข้มแข็งเหมือนตอนนี้แหละเข้าใจไหม
แน่นอนอยู่แล้วฉันจะกินข้าวเยอะๆตั้งใจเรียนหนังสือและจะเอาใบประกาศครูฝึกลมมาให้ดูละ
อืมเอ้ย ฉันเชื่อเธอนะ
ขอบใจมากเพื่อน
ฉันจะร้องไห้อยู่แล้ว เราแยกกันตรงนี้ดีกว่า
ได้ เจอกันอีก1 ปีนะ
โชคดีล่ะรถเมล์จอดตรงหัวมุมนะ
ดูแล้ว
บ๊ายบาย
นี่เด็กบ้านนอก
เฮ้ย
อุ้ย นี่ ถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็เธออาจจะถูกฆ่าทิ้งไปแล้วก็ได้รู้มา อ๋อ นี่ออกจากบ้านมาอย่างนั้นเหรอกลับไปบ้านเถอะนะ ที่โซลน่ะมันไม่มีอะไรมากหรอกนะเด็กบ้านนอกอย่างเธอน่ะจะโดนใครหลอกไปขายง่ายๆนะ
นายเนี่ยกำลังจีบฉันอยู่เหรอ
<laughs> โอ้ล้อเล่นมากไปหรือเปล่าจ๊ะเด็กบ้านนอกอย่างเธอน่ะใครก็จะ
ต่อให้นายขับรถสปอร์ตก็ไม่มีใครสนใจหรอกเข้าใจไหมฮะ
โอ้โห รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถสปอร์ตด้วยเหรอเด็กบ้านนอกแท้ๆ ฮะ
นี่
หืม
ถ้าพูดว่าเด็กบ้านนอกอีกแล้วก็ ฉันเอาเรื่องนายแน่ฮะ
โอ้โห โมโหแล้วด้วยกลัวจังเลยเด็กบ้านนอก
ไอ้บ้าลงมานะเฮ้ยจะไม่ลงเหรอลงมาสิเฮ้ยจะไม่ลงแล้วไงลงมา
จิก ลงให้โง่เหรอ ฮะ จะบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยปล่อยนะปล่อยสิ
ลงมาสิ ลงมาจะตีให้ตายเลยโอ๊ย
ฮะ โถ่เฮ้ยใครจะลง
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะกระเป๋าฉันน่ะกระเป๋าเฮ้ยเฮ้ยหยุดนะหยุดสิกระเป๋าฉัน เอากระเป๋าฉันมา หยุดเอากระเป๋าฉันมา เฮ้ย อย่าเพิ่งไปสิไอ้
เกิดอะไรขึ้น
บ้าเฮ้ย เฮ้ยมินจองไอ้หมอนั่นเอากระเป๋าฉันไปหนีไปแล้วอ่ะ
ฮะไอหมอนั่นคนไหนอะ
ก็ไอ้หวยคนเมื่อกี้ไง นี่
เฮ้ย
ว่าไง บ้านเขาอยู่ไหนแล้วเบอร์โทรล่ะฮะ
ที่อยู่ก็ไม่ตรงเบอร์โทรเขาก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้ว ที่ออฟฟิศก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะสิ
โอ้ย
ชื่อเขาอาจจะเป็นชื่อปลอมก็ได้นะ ฮะแล้วให้คนแบบนั้นไปทำงานได้ยังไงกันเนี่ยฮะ
คุณอารมณ์หน่อยสิครับพี่ นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว คราวนี้จะบอกท่านประธานยังไงอ่ะ
จะบอกอะไรได้เนอะ คิดว่าเขาจะรับฟังอย่างนั้นเหรอ
รู้แล้วก็ยังจะทำอีกอ่ะ โถ่เอ้ย กะว่าจะไปสมัครงานฟิตเนสที่พี่ทำงานสักหน่อยอ่ะ ไม่เคยช่วยอะไรได้เลย เออใช่ธุรกิจเครื่องสำอางที่พี่พูดถึงอ่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ สงสัยนายหน้าทำเรื่องเจ๊งไปแล้วหรือมั้ง
ทำไมถึงซวยแบบนี้นะ เราจะทำยังไงกันดีล่ะ ถ้าพี่ไม่ขายรถเราก็ไม่มีเงินใช้แล้วนะ พี่ เราไปที่นิวยอร์กกันเป็นไง ผู้หญิงที่ชื่อมินจูฮี อยู่ที่นั่นไม่ใช่เหรอ
อยู่นั่นเหรอ นี่เขาจะให้ที่นอนกับแกหรือจะหางานให้แก
เฮ้ย ไม่ใช่ฉันแต่ให้ที่นอนกับพี่ไงฉันตัวนิดเดียวอ่ะนอนตรงไหนก็ได้อ่ะสบายอยู่แล้ว
พอเถอะนะ ในโลกนี้ มีคนสองคนที่ฉันไม่อยากให้เห็นความอุบาทในตัวฉัน หนึ่งในนั้นก็คือเขาอะ เลิกพูดเพ้อเจ้อได้แล้วเนอะ
และอีกคนนึงเป็นใครอ่ะ
เฮ้ย นี่ เฮ้ย เดี๋ยวเธอก็ไม่สบายขึ้นมาหรอกนะ ตัดใจแล้วก็ลืมทุกอย่างไปซะเถอะกลับบ้านได้แล้ว
ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก ฉันจะจับมันแล้วให้มันติดคุก ตั๋วเครื่องบินฉันจะเอาคืนมาให้ได้
เลิกฝันได้แล้วฮะจะไปหาเขาที่ไหนเล่าโซลน่ะมันกว้างนะ
มินจองขอยืมเงินหน่อยสิฮะ
ถ้ามีก็ให้ยืมแล้วล่ะฉันต้องจ่ายหนี้จาก credit card นะ ฉันว่าเราไปบอกคุณปู่เธอแล้วก็บอกให้คุณปู่เธอน่ะช่วยดีหรือเปล่าล่ะ โถ่เอ้ยถ้าไม่เอาแล้วทำไงดีเล่า เฮ้ย ถ้าฉันไม่ได้ซื้อพวกนี้แล้วก็ ตอนนี้ก็คงจะมีเงินเหลือบ้างอะ
โมเตโซราครับ ฮัลโหล โทรมาแล้วก็กรุณาพูดด้วยครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล โรงเรียนสัตว์น้ำใช่ไหมคะ ฉัน ได้สมัครเรียนที่นั่นนะคะ ฉันชื่อยุนโซรา ค่ะขอเลื่อนเวลาเข้าเรียนสักเดือนหนึ่งได้ไหมคะ ฮะไม่ ได้เหรอคะทำไมไม่ได้ล่ะ คือ จ่ายค่าเทอมทีหลังได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอคะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ โอเค โอเคอะไรกันล่ะ เฮ้ย ฮะอ๋อ ขอบคุณค่ะ ซื้อหอยหน่อยสิคะ คุณป้าคะ คุณแม่คะวันนี้หอยสดมากเลยนะถาดนี้ราคา 5,000 วอนแต่ลดให้เหลือ 3,000 วอนนะคะ ฮัลโหล
นี่เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์มาตกใจแล้วนะ ทำไมเหรอ
คุณปู่ของเธอ คุณปู่เธอหมดสติไปแล้วนะสิ
อะไรนะ
ดูเหมือนว่าเส้นเลือดในสมองจะแตกนะตอนนี้อาการหนักมากเลย
คุณปู่หนูผิดไปแล้ว
อ๋อคุณจังผู้จัดการลี ได้ข่าวว่าจะกลับมาอ๋อวันนี้เองเหรอครับเนี่ยครับมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่นี่เหรอครับเนี่ยอ๋อพอดีมีธุระนิดหน่อยก็เลยแวะมาที่นี่ครับเหรอครับ แล้วที่ไปเรื่องงานเป็นยังไงบ้างล่ะครับผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ ได้ข่าวว่าเราได้เซ็นสัญญากับโอเชียนพาร์คที่ฮ่องกงซีเวิลด์ที่ฮาวายและซานดิเอโกแล้วไม่ใช่เหรอครับ ทราบข่าวเร็วมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> แล้วนี่จะไปหาท่านประธานเหรอครับ ครับ มีลูกชายที่ทำงานเก่งอย่างนี้ท่านประธานคงพอใจมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> จริงสิ ถ้าอย่างนั้นผมฝากไอ้นี่ไปหน่อยได้ไหมครับ เป็นงานของคุณเทพุงทำเอาไว้นะครับดูเข้าท่าดีถ้าท่านประธานเห็นแล้วคงจะดีใจแน่ๆครับ ช่วยดูแลเขาหน่อยนะเขายังด้อยในทุกด้านเลยครับ ครับครับ โอ้ผมถึงแล้วล่ะครับขอโทษครับโชคดีนะครับ
<laughs> อ่า ลอง